สวัสดีครับพี่น้อง Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพง Fc บอสโจ Fc หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ่าบรรยากาศหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง กำลังสิ ไปขึ้นรถแล้วครับ พี่น้อง Fc มาต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องเบิ่งครับภาพบรรยากาศเออน่าประทับใจนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ กำลังใจครับ
ไปค่ะเข้าไปเข้าไปค่ะ
ขอโทษนะคะน้องจะไปว่าท่านจ้า
เร็วจ้า
น้องมีเวลาอีกสิบนาทีค่ะ
ไป
สิบนาทีต้องถึงร้าน
จ้าจ้าจ้า จ้า ลูกว่าเนาะอืม
แล้วพอกันเด้อจ้า
ไปอยู่จ้า
มาแรงครับ พ่อกับอีหลาร้านจงเจริญนะครับอยู่ตลาดลงสีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เด้อมินิคอนเสิร์ตอิงพ่อโจ ภาพบรรยากาศนะครับ เก็บ นี่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง Fc ฝากยาวๆ ถ่ายเลยนะครับ
จ้าจ้ามาแม่แม่แม่
ไปไปขอ
มาเข้าไปเข้าไปเร็วๆถ่ายน้ำมูบนเลย
ไป ครับ
นั่นนั่นไปไปไป ต่อไปเด้อลูกต่อไปเด้อลูก ขอทายน้ำลูกจ้า
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นโอ้พี่น้องพลัง Fc พี่ละนะครับคนกาฬสินธุ์นะครับ
ไปแม่ไม่ย้อนยืนทั้งหลังเลยนั่นถ้ามีหวานสูงสูงยืนเลย ให้ได้คือเขา ไปแม่ย้อนย้อนกลับมา จ้าขอถ่ายรูปด้วยค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ
โอ้พี่น้องครับภาพบรรยากาศที่ น่าประทับใจครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะครับให้การต้อนรับอีหลาหน่อยนะครับต้อนรับบอสโจ นะครับ บรรยากาศ อบอุ่นครับ
ได้เร็วได้เร็ว
นะครับ อีหลาสิเดินทางไปทางลานแล้วครับอีหลาสิไป check sound แล้วนะครับ หลาน้อยสิไป check sound อยู่ลานเดี๋ยวพ้อกันนะครับ พ้อกันอยู่ลาน นะครับ พ้อกันอยู่ลานจงเจริญอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับติดตามนะครับฝากช่อง นะครับสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับ โอเคเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ พอโจคลิปสาวน้อยเป็นแพงฝากพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ